แห่งเมืองละโว้ ลพบุรีเมืองโบราณ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองลพบุรีนั้นเป็นกรุใหญ่ มีพระกรุมากมายหลากหลายนับร้อยๆ พิมพ์ จำนวนพระหลายหมื่นหรืออาจจะหลายแสนองค์ มีทุกรูปแบบ ที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในพระกรุของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือกรุมหาธาตุจังหวัดลพบุรี ก็คือพระร่วงนั่งคาบศร พระร่วงนั่งคาบศร เหตุใดจึงเรียกว่าพระร่วงนั่งคาบศร ที่บริเวณใบหน้าหรือปาก จุดตรงปากพอดีขององค์พระนั้นมีเส้นนูนพาดขวางอยู่นะ อันนี้เกิดจากแม่พิมพ์ที่มันแตกนะ จริงๆ แล้วนะ แม่พิมพ์ที่มันแตกร้าวตรงนั้นพอดีนะ <coughs> เป็นลักษณะเหมือนพระท่านคาบอะไรเอาไว้สักอย่างหนึ่งนะ บรรดานักนิยมสะสมยุคต้นๆ จึงได้ตั้งชื่อนามพระองค์นี้ว่าพระร่วงนั่งคาบศร เป็นพระองค์ขนาดเล็กหรือว่าจะว่าขนาดจิ๋วก็ว่าได้นะ เนื้อชินเงินนะ เนื้อชินเงิน ก็คาดว่าเนื้ออื่นก็คงมี เพราะเหตุว่าพระกรุแต่ละกรุนั้น โดยส่วนมากวัตถุดิบที่นำมาสร้างเป็นพระนั้นมักจะมีวัตถุดิบเรียกว่าหลายชนิดนะ ไม่ได้สร้างชนิดเดียว เช่นว่าเนื้อดินเผานะ เนื้อตะกั่วสนิมแดง เนื้อชินเงิน หรือเนื้อสำริด โดยส่วนมากจะพบทั้งสี่เนื้อ เพียงแต่ว่าเนื้อไหนจะมากกว่ากัน พระร่วงนั่งคาบศรก็ถือว่าเป็นพระกรุอีกพิมพ์หนึ่งที่น่าใช้นะ เหตุเพราะว่าหนึ่ง เล็กกระทัดรัดดี และโดยเฉพาะคตินิยมหรือค่านิยมของคนยุคปัจจุบันนี้นิยมพระองค์เล็กๆ สอง ถ้าหากว่าเราจะนำไปเลี่ยมทอง ก็ไม่เปลือง เหตุเพราะว่าองค์พระนั้นขนาดเล็ก สาม ประสบการณ์อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์นั้น รู้กันดีว่าพระกรุมหาธาตุลพบุรีนั้นมีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์เชิงประจักษ์กันมายาวนาน เด่นทางแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม อีกทั้งเป็นคงกระพันชาตรีอีกด้วย ฉะนั้นพระกรุของเมืองลพบุรีคือกรุมหาธาตุจึงเป็นที่นิยมอมตะนิรันดร์กาล